มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่หมู่บ้านซาบักเบอร์นา ในยามค่ำคืนเหล่าผู้คนในหมู่บ้านจะตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีอะไรบางอย่างเคาะประตูอยู่ แต่เมื่อเขาเดินออกมาเช็ค กลับไม่พบสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่ตรงนั้นเลย และแน่นอนก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วย และหลายคนอาจจะคิดว่าประตูมันทึบเราเลยมองไม่เห็นตอนที่คนเคาะวิ่งหนีไป แล้วถ้าเกิดมันเป็นประตูกระจกล่ะอาจจะเห็นคนเคาะก็ได้
Dia nak duduk belakang ke?
และตามความเชื่อแบบบ้านเราผมขอแนะนำว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ห้ามเปิดประตูเด็ดขาดเพราะมันอาจจะเป็นการเชื้อเชิญให้พลังงานบางอย่างเข้ามาในบ้านก็เป็นได้ ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่ทว่าก็มีอะไรเคาะประตูอีกแล้ว
Okay, so <laughs> I'm literally home alone. Listen to how loud and aggressive it is. That's why we're moving.
แอชลีย์ แคทเธอริงได้ยินเสียงดังแปลกๆมาจากชั้นใต้ดินเธอเลยตั้งกล้องดูว่าอะไรที่ทำให้เกิดเสียงและเธอก็ได้พบกับอะไรบางอย่าง และหลายคนบอกว่าเธออาจจะฉายโปรเจคเตอร์เพื่อให้ได้ภาพนี้มาและจะได้ดังแต่เธอบอกว่าบ้านเธอนั้นไม่มีโปรเจคเตอร์
It was a projector. All I have is this. So, see, this is like a bookshelf right here, and this is the wall. See how it would turn?
ท่านผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ ชาวเรดดิตท่านหนึ่งโพสต์ว่าช่วยด้วยมีอะไรอยู่ในห้องลูกผมแต่พอผมไปเช็คกลับพบเพียงความว่างเปล่า แว็บแรกที่ผมเห็น ผมนึกถึง Slender Man เพราะว่ามือมันเป็นระยาง แต่ดูอีกที มันมีตาด้วย มันก็ไม่น่าจะใช่ ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นตัวอะไร ก็ลองคอมเมนต์ดู ชาว Reddit ท่านหนึ่งโพสต์ว่า นี่คือบ้านของผมเมื่อปีที่แล้ว ผมกลัวมาก แต่โชคดีหน่อย ที่ผมย้ายออกมาแล้ว ยูทูบเบอร์นามว่า เออร์แบ็กฮิลได้ไปสำรวจโรงงานร้างแห่งหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่เขาได้พบเจอมา
What's that? That's weird. What the f was that? Hello? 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 Nobody's in there.
และอีกครั้ง เขาใช้ความกล้าไปสำรวจโบสถ์เก่า แต่ก็ดีหน่อย ที่ในตอนนั้นเขาไม่ได้สังเกตเห็นเงานั่น และเขาได้มาเห็นทีหลังตอนตัดต่อ Phasmophobia ก็เป็นเกมแนวล่าท้าผี แต่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่ามีคนทำแบบในเกมมาแล้ว
Oh, don't do this now.
Is there anybody in here with us? We thought we saw you on the stairs. Are you still there? Are you messing with that equipment? Let us know if you're messing with that. Oh! Uh,
Lights on.
I'm gonna say yes. Dude, what the f is going on with this thing?
I don't know. It's weirding out.
At the same time. I don't know what it is about that staircase, but it just doesn't feel good. What was that?
What?
I don't think that was a shadow, but it was on the other side of that window.
นั่นมันคือเงาของใคร หรือว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ในคลิปนี้เขาบอกว่าเขาโดนผีลาโยโรนาไล่ล่า ลาโยโรนาก็เป็นผีแม่ที่ตามหาลูกที่เธอเป็นคนฆ่า และมันก็อาจจะไล่ล่าใครสักคนก็เป็นได้
Ah, no mames, perra madre. Ah, su madre. No mames.
น้องคนนี้มีเพื่อนในจินตนาการที่ชื่อว่าไมเคิล ก็ตามประสาเด็กพ่อกับแม่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แต่พอได้ตั้งกล้องดูไมเคิลอาจจะไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนในจินตนาการของน้อง แต่ทว่าอาจจะเป็นอะไรบางอย่างก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าแนวถ่ายติดผี ผมก็ไม่ได้ทำนานนะครับความจริงมันน่าไปอยู่ในวันศุกร์สยองขวัญใช่ไหมแต่ผมคิดว่าเราเพิ่มเรื่องน่ากลัวขึ้นมาอีกนิดอีกหน่อยดีกว่าเนี่ยคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากฝันดีผีไม่หลอกบายสวัสดีครับ